ทำไมหัวเหมือนลูกวัว อืม ใช่หัวเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดเลยอ่ะ
น่ารัก
ไอแผ่นแปะตาเสือไปให้เมื่อเช้าได้แล้วค่ะ
ดูซิว่ามาเจอใคร มาเดินในเมือง มาเดินในเมืองแท้ๆแต่เจอสิงโตในป่า
ป่าหรือสยามจ้ะ เพราะว่าถูกตัน
จริง ๆ แล้วนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
พี่ชื่อเตค่ะ
อ่ะนกอยู่ข้างพี่ตาค่ะ เอ้ยพี่เตค่ะ
ถูกแล้ว
ก็เหมือน